สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Honda CB 650R นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2019 นะครับ ปลายปีเลยนะครับ เดือนธันวานะครับ รุ่นปีผลิต 2019 ตรงรุ่นนะครับ สีแดงดำนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาดีๆกันเลยนะครับ เพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ Cb650R นะครับ ปี 2019 นะครับ ราคาเพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์ใช้น้อยนะครับ วิ่งเพียงแค่ 3,200 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ คันนี้โปรเร้าใจนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ วันรับรถจ่ายเพียง 0 บาทนะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ มีบริการทำสัญญาทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลนะครับ ใครหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ใครสนใจเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 มา200 เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ มาไม่ถูกก็โทรสอบถามเส้นทางผมได้นะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ อย่างที่บอกครับคันนี้ใช้น้อยนะครับ วิ่งมาเพียงแค่สักครู่นะครับ 3,200 โลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ครับ ใครสนใจเจ้า CB 650R สภาพสวยพร้อมใช้คันนี้ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ